สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำเช้าวันพฤหัสที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาแปดนาทีนะครับ เช้านี้นะครับมีการบ้านมาฝากหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ของ EURJPY นะครับใน Time Frame Day นะฮะ คู่นี้เราเคย ทำการบ้านไปหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่าเราเห็นช่วงที่เขา sideway นะครับ ก็ ใน Time Frame Day นะครับวันนี้ก็เราใช้ที่เดิมเลยนะครับแนวต้านเดิมก็คือตรงนี้นะฮะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบจุดเจ็ดสามสาม นะครับแล้วแนวรับนะครับจะอยู่ที่ที่เดิมเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสามสาม นะครับ โอเคเมื่อเราได้แนวรับแนวต้านเสร็จแล้วนะครับก็ วันนี้เราจะใช้แนวรับนะครับเป็นจุดที่ตั้ง เอส แอล นะครับ แล้วก็ช่วงที่กราฟ sideway แบบนี้นะครับก็คือผมจะ ใช้ เอส แอล นะครับแทน Hedging นะครับ เพราะว่ากราฟเขายังไม่เลือกทางว่าเขาจะขึ้นหรือลงนะครับก็เป็นช่วงที่กราฟเขา sideway ในกรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน Time Frame Day เมื่อเราได้กำหนดแนวรับแล้วก็จุด เอส แอล เสร็จแล้วนะครับจุด Stop Loss นะครับ ต่อไปเราจะไปหาจุดเข้ากันในหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือ ถ้าราคามีการกลับตัวในโซนนี้นะครับที่ผมได้คาดการไว้นะครับที่ผมรับความเสี่ยงได้เนี่ยถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับ ต่อไปเราจะไปหาจุดเข้ากันในหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเทรดช่วงที่กราฟ sideway นะครับก็คือเมื่อไหร่ที่ราคาลงมาใกล้กับแนวรับนะครับ เราจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับ แต่ต้องรอการกลับตัวของราคาด้วยอ่ะมาดูกัน อันดับแรกนะครับแนวรับอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสามสาม นะครับ และตัวนี้คือโซนที่ผมรับความเสี่ยงได้นะครับ ราคาต้องกลับตัวในโซนเท่านั้นผมถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ oversold นะครับ ราคามีการกลับตัวหรือยัง ขึ้นพักทะลุหรือยังยังนะครับยังไม่มีการทะลุ เพราะฉะนั้นเราจะรอก่อนรอจนกว่ากราฟเขามีการขึ้นพักทะลุนะครับ แล้วจังหวะที่เขาย่อลงมาเนี่ย ย่อเข้ามาในโซนเมื่อไหร่เนี่ยผมจะ ออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับแล้ว ที พี ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับแนวต้านเดิมของหนึ่งชั่วโมงเขานะครับ หรือว่า จะถือขึ้นไปชนกับแนวต้านเดิมก็ได้นะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของเพื่อนๆแต่ละท่านเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมก็คือเต็มที่ก็คือถ้าผมได้ออกออเดอร์ถ้าผมได้ออกออเดอร์ buy นะจุดนี้นะครับในโซนนี้ ผมจะออกหนึ่งล็อตแล้วก็ ที พี ก็คือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดจากจุดทุนหรือว่าแนวต้านเดิมของ Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วใช้แล้วผมจะใช้แนวรับตัวนี้เป็น เอส แอล นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เราจะจำกัดความเสี่ยงโดยการใช้ เอส แอล นะครับวันนี้ไม่ได้ใช้ Hedging นะครับเนื่องจากว่าใน Time Frame Day นี่กราฟเขายังเป็นยังวิ่งแบบ sideway อยู่นะครับยังไม่ได้เลือกเทรน ที่ชัดเจนนะครับว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นแผนของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับการกลับตัวของราคามีสองแบบนี่คือแบบแรกแบบที่สองก็คือถ้าเขามีการขึ้นพักทะลุสองรอบ นี้นะครับ จังหวะที่เขาย่อเราถึงจะได้ buy ขึ้นไปนะครับ ที พี ก็เหมือนกัน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดจากจุดทุนนะครับ กรณีที่ออกหนึ่งล็อตหรือแนวต้านเดิมในหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเขาไปกลับตัวอยู่นอกโซน ถ้าเป็นผมผมจะไม่เล่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคำนวณ เอ็ม เอ็ม แล้วว่ารับความเสี่ยงได้ตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านเลยนะครับ โอเคสำหรับเช้านี้แผนของ EURJPY ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมจะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ให้ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาอัปเดตกันอีกรอบว่ากราฟเขาจะไปในทิศทางไหนนะครับ โอเคนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงผมจะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ